อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกให้เป็นพยานนะครับใช้เวลาไม่มากนะครับ คำขอบคุณพระเจ้าจะพูดสามวันสามคืนก็ไม่จบอาเมนไหมครับ
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าก่อนที่เชื่อพระเจ้านะครับก็คือชีวิตเราก็เป็นนักเลงมาก่อนนะครับไล่ตีล่าท่ารันฟันแทงนะครับ
ข้างล่างก็ได้
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกชีวิตผมเข้ามารับใช้ในคริสตจักรนะครับอยู่ในทีมนมัสการ เมื่อก่อนนะครับยังไม่รับไฟนะครับ เราก็รับใช้โดยที่แบบ พอถึงวันอาทิตย์ทำไมถึงวันอาทิตย์ไวจังเลยเสาร์ไวจังเลยนะครับรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราอ่อนล้าเนาะ มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่มากกว่า นะครับชีวิตผมก็เดินทางไปหลายจังหวัดนะครับขับรถให้ภรรยามั่งนะครับ ผมบอกตรงเลยครับผม ไม่รู้จักอาจารย์ หมอ Varun นะครับ อาจารย์อาจารย์ที่โบสถ์ที่คริสตจักรสอนอะไรกับหมอ Varun หมอ Varun นะครับ ผมนานๆผมจะกลับมาที่โคราชทีหนึ่งครับบ้านผมอยู่ที่โคราช ก็เราไม่ได้ไม่ได้ศึกษานะครับก็พอเวลาเขารับไฟนะครับผมก็ออกไปหานั่งกินข้าวสบายใจเฉิบนะครับ พอรับไฟพอทุกอาทิตย์มารับไฟเมื่อไหร่ผมก็ออกไปกินข้าวผมไม่สนการรับไฟ นะครับ อยู่ไปอยู่มานะครับเข้ามาที่มาอยู่ที่โคราชแล้วทำงานนะครับเป็นเป็น เป็นดูแลพนักงานห้าสิบกับหกสิบคน นะครับทำไปทำมาพอทุกวันอาทิตย์เราต้องไปโบสถ์ แล้วหยุดวันอาทิตย์นะครับพอไปวันอาทิตย์เหมือนคนไม่มีจิตวิญญาณนะครับไปเมื่อไหร่ก็เหนื่อยก็ล้านะครับเหมือนเราห่างจากพระเจ้าห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไป สุดท้ายผมตัดสินใจผมลาออกจากงาน มาขอรับใช้พระเจ้า หลังจากผมรับใช้กลับมาขออยู่ทีมนมัสการนะครับ ผมเริ่มเรียนรู้กับไฟ ผมผมให้ สมาชิกผู้นำที่คริสตจักรก็ลองดูไฟจะเป็นไงเราไม่ขาดทุนเนี่ย ไม่ได้ลงทุนอะไรสักบาทอาเมนไหมครับ ก็เลยให้เลยเปิดใจรับไฟนะครับก็นอนไม่รู้อยู่ๆก็นอนล้มลงน้ำตาไหลสารภาพบาปกับพระเจ้าร้องห่มร้องไห้นะครับ เริ่มรู้จากการรับไฟหลังจากนั้นนะครับ ที่บ้านใช้โทรศัพท์ เปิด YouTube ดูโอ้อาจารย์เริ่มศึกษาหมอ Varun ก็เป็นยังไงเป็นยังไงพยายามศึกษาศึกษาศึกษา แกเทศยังไงก็เป็นยังไงอะไรยังไงหาความจริงให้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ใน YouTube มีสิ่งที่โดนใจก็คืออาจารย์ยกข้อพระคัมภีร์แต่ละข้อมาจากพระคัมภีร์แล้วผมเจาะลึกว่าแกจะพูดยังไงแกจะพูดยังไง ฟังฟังฟังแต่ขอบคุณพระเจ้า อาจารย์อาจารย์พูดในสิ่งที่จากพระคัมภีร์ทุกอย่างโดยยึดหลักข้อของพระคัมภีร์ เป็นสิ่งที่เปิดใจผม พอผมเปิดใจปั๊บเนี่ย ผมก็เริ่มเรียนรู้เรื่องไฟ อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันที่ที่กรุงเทพที่ผ่านมานะครับ ผมก็ไปห้องประชุมอย่างเงี้ยผมไปครั้งแรก โดยที่เมื่อคืนนี้ทีมคริสตจักรสืบซีดีได้นำนมัสการแล้วผมอยู่ในทีมนมัสการด้วยผมก็ไม่เคยไปนะครับสิบกว่าปีผมกลับมารับใช้ ผมก็เลยไปอาจารย์กันหาว่าให้ให้ลองไปดูทีมนมัสการเป็นยังไงก็เข้าไป ทีนี้พอดูเสร็จปั๊บผมก็นั่งฟังอาจารย์ทุกเม็ด ทุกคำพูดนะครับผมก็ไตร่ตรองดู สุดท้ายนะครับ ตอนที่อาจารย์อธิษฐาน ผมอยู่ตรงนี้โทษนะครับอาจารย์อยู่แถวนู้นนะครับอาจารย์กำลังจะเดินเข้ามาเข้ามา ผมรู้สึกวูบวูบวาบวาบ วูบวูบวาบวาบนะครับมันพี่น้องใครเคยเป็นอย่างนี้ยกมือเลยครับ ถ้าใครไม่เคยนะครับเปิดใจกับพระเจ้าท่านจะรู้ว่าวูบวูบวาบวาบเป็นยังไงนะครับ อาเมนไหมครับ ครับ แล้วอาจารย์ก็เดินเข้ามาก็เดินเข้ามาก็เดินเข้ามา ผมนั่งสั่นอยู่เงี้ยเอ๊ะเป็นไรข้าวก็ไม่หิวอะไรก็ไม่หิวแต่สั่นอยู่อย่างนี้ครับร้อนๆนะครับสั่นอยู่อย่างนี้ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าได้รับการสัมผัสของพระเจ้าที่รุนแรงมาก นะครับก็หลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มเปิดใจออกทุกวันนี้รับใช้พระเจ้าพระเจ้าอวยพรนะครับพระเจ้าอวยพรเยอะแยะมากมายไฟของพระเจ้าก็ขอบคุณนะครับคนอีสานชอบกินส้มตำป่ะครับ ขอบคุณคุณหมอ Varun ที่ แนะนำให้เรารู้จักปลาร้า ถ้าส้มตำไม่มีปลาร้าอร่อยไหมครับ ไม่อร่อยแต่ขอบคุณพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าเราอยู่ใน กับพระคุณพระเจ้าเหมือนอาจารย์เอาเขาเรียกว่าเอาเครื่องปรุงเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ให้รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาอาเมนไหมครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับครอบครัวผมขอบคุณมากครับ